สวัสดีค่ะแม่ค่ำค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับแม่ค่ำครับสวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่ค่ำค่ะ ในงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าถ้าคุณแม่เพิ่นฝันมือเลขออกเลยเนาะค่ะ แอดก็สิมาตามให้อีก แต่ถ้าเกิดว่า เพิ่นบ่ฝัน ก็คือคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ คลิปที่3เนาะ
ค่ะ
เพราะว่ามาตามคุณแม่ได้2คลิปแล้วคลิปนี้เป็นคลิปที่3
คลิปที่สาม
ฝันมื้อใด
ฝันขึ้นว่านนี่
ฝันขึ้นว่าเนาะ
ฝันว่าผู้บ่าวเก่าเพิ่นมาว่าอัน แม่นี่เป็นเมียเก่าอยู่แต่ว่าสิให้เป็นเมียน้อยเพิ่นว่า ให้เป็นเมียน้อยแต่ว่าผู้อายุน้อยๆนั่นเพิ่นสิให้เป็นเมียใหญ่เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็มีเมียสองคนเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็แต่ว่าฮักทั้งสองคนแม่ก็เลยว่าโอ้ยบ่เอาดอกคันสิให้เอาทั้งสองจังซั่น เอาคือเก่าเพิ่นว่า
โอ้
เอาคือเก่าเพิ่นก็นั่งอยู่กลางมือก็กอดเพิ่นก็กอดหกหากันน่ะนะตัวนี้ก็เมียใหญ่นั่งอยู่ซ้ายมือเพิ่นว่า
ค่ะ อืม
ผู้น้อยอยู่แต่ว่าให้เป็นผู้เมียใหญ่แต่ว่าให้แม่ให้เป็นผู้น้อย
ค่ะ อืม
แม่ก็ซื้อเลขไว้นี่ซื้อเลขไว้574นี่
เอายกโชว์เลยค่ะคุณแม่ นี่เป็นลอตเตอรี่เนาะ
ค่ะ
เป็นเลขลอตเตอรี่ของคุณแม่เนาะค่ะ เพิ่นได้ซื้อไว้ แล้วก็มาฝันแม่นบอก
แม่น
ซื้อตัวนี้ก่อนแล้วก็มาฝัน
ซื้อตัวนี้ก่อนแล้วก็มาฝัน
985เนาะค่ะ 574เนาะค่ะ
ค่ะ
เลข6โตค่ะ985 574ค่ะ เลข6โต แต่ว่าเน้น74แม่นบอกคุณแม่
เน้น 7574นี่ล่ะ
574เนาะค่ะ เน้นเลข3โตเนาะค่ะ 2 โตก็ตัดเลนเอา
ค่ะ เพราะว่าเมียน้อยกับ เมียน้อยกับเมียใหญ่นะผู้เฒ่านี่ให้เป็นเมียน้อยเพิ่นว่า
ให้ผู้เฒ่าเป็นเมียน้อย
ให้ผู้เฒ่าเป็นเมียน้อยผู้หนุ่มนี่เป็นเมียใหญ่
อืม ให้
เอาทั้งสองเพิ่นว่า
เอาทั้งสอง
แต่ว่าผู้บ่าวกับผู้บ่าวเก่านี่ล่ะ
ค่ะ
เลขเก่าสิมาคิดว่าบ่
ฝันซ้ำนี่บ่คะคุณแม่
ซ้ำนี่
ฝันซ้ำนี่เพิ่นก็กอดเอา
กอดเอาเพิ่นว่า
กอดเอาทั้งเมียน้อยเมียใหญ่
กอดใจกันฮักทั้งสองเพิ่นว่า
แต่ว่าให้คุณแม่นี่ เป็นเมียน้อย
เป็นเมียน้อยผู้เฒ่านี่ให้เป็นเมียน้อย
ผู้หนุ่มให้เป็นเมียใหญ่
แม่น
ค่ะ ฟังเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม แต่คุณแม่นี่ให้ตัวเลขตัวนี้แม่นบ่คุณแม่
ตัวเลขตัวนี้นี่ เพราะว่า
แต่คุณแม่ให้ตัวเลขตัวเก่าเนาะค่ะ
ผู้เมียใหญ่เพิ่นสิเป็นเลขห้า บ่ บาดนี้ผู้เมียน้อยนี่สิเป็นเลขสี่คิดว่านะเพราะว่ามันสิเป็นลดคนละแต้มนะ
ไล่กัน
ไล่กัน
ลดคนละแต้มคุณแม่ว่า
ผู้เฒ่ายังสิให้เป็นเมียน้อยอยู่เว้ย ก็ตีเอาเด้อ
ค่ะ ตีเอาลงได้ค่ะคุณแม่ คุณแม่เพิ่นก็ให้ตีเอาเนาะค่ะ
ตีเอา
แต่ว่าคุณแม่นี่สิตีจากตัวเลขตัวนี้แม่นบ่คุณแม่
แม่น
คุณแม่นี่สิให้ตัวเลขก็คือ574 ค่ะ
574
แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมสิตีแตกต่างจากคุณแม่ก็สามารถตีได้เนาะคุณแม่เนาะ
ตีได้
ค่ะคอมเมนต์ใต้คลิปค่ะว่าท่านผู้ชมความฝันนี่ สิตีเลขเป็นตัวใดเนาะค่ะ
เออฝันมันกับฝันบ่คือกันมันก็ตีเลขแตกต่างกันเนาะแม่ก็ฝันนะตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ซื้อไว้แล้วก็ ฝัน
มั่นใจตัวนี้แม่นบ่คุณแม่
มั่นใจตัวนี้แล้วมันหาก็ได้ใบเดียว บ่ได้หลายใบ
หาได้ใบเดียว มันเบิดบ่หรือจั่งใด
มันเบิด
โอ้แสดงว่า
แผงบ่มีเขาก็ดึงเอาเบิดคือกัน
คนฝันแบบนี้หลายเนาะไผก็ซื้อแต่แนวนี้
ใครก็ซื้อแต่แนวนี้
ฝันเกี่ยวตัวเลขเนาะค่ะ ตัวเลขตรงกันเนาะค่ะลอตเตอรี่ก็เลยบ่ยั่ง
บ่ยัง
ก็ไข่ที่เหลือไว้ให้ใบหนึ่งอยู่เนาะ
ได้ใบหนึ่ง
ค่ะเทื่อได้รางวัลที่หนึ่งก็บ่แน่เนาะคุณแม่เนาะค่ะ
ค่ะ
คลิปนี้เป็นคลิปที่3โค้งสุดท้ายเนาะค่ะ แต่ถ้าคุณแม่ฝันก็สิมาตามอีกก็คือมื้อเลขออกยามมื้อเช้าเนาะค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่
บ่มีหยังแล้วขอให้เคฟซี่มันหมานเด้อมันหมานเด้อ นัดนภัสเด้อซื้อมันหมานเด้อลูกเด้อ
ให้โชคเนาะค่ะ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามารับชม
ค่ะให้ทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ให้โชคๆมันหมานนำกัน
ให้โชคให้มานนำคุณแม่สุขุสุคนก็อยากให้ได้เบิดทุกคนเนาะคุณแม่เนาะ
อยากให้ได้เบิดทุกคนล่ะ
ค่ะ
ลางเทื่อเจ้าของก็ยังซื้อรุดคือกัน
ถ้า เข้าคลิปนี้เป็นครั้งที่7แล้วเนาะ
แปด
ครั้งที่7ค่ะคุณแม่
ที่เจ็ดบ่
ค่ะ เป็นครั้งที่7ติดต่อกันเนาะค่ะ เพราะว่างวดว่าหันเป็น
เออเทียก่อนมันแปดเนาะ
ค่ะ ไอ้งวดว่าหันเป็นงวดที่6เนาะค่ะ
หก
งวดนี้เป็นงวดที่7ค่ะถ้าเข้าอีกเนาะค่ะ
เจ็ด แม่น
คืองวดที่7ติดต่อกันเนาะค่ะ ค่ะ เป็นแนวทางของคุณแม่ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีหยังแล้วมีแค่นี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณแม่หลายค่ะ
ค่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณกันค่
ะ
แม่ครับขอบคุณครับ
ะ
สวัสดี
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่ค่ำค่ะ ในงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายเพิ่นว่าคลิปที่3เนาะค่ะ แม่ค่ำนี่เพิ่นฝันว่าผีให้เป็นเมียน้อยเนาะค่ะ ในความฝันนี่ แม่ค่ำนี่เพิ่นได้เสี่ยงเลข ซื้อลอตเตอรี่มาไว้แล้วเพิ่นว่าค่ะ574เนาะค่ะซื้อมาไว้เสี่ยงใต้หมอน นอนยามกลางคืนละฝันบัดนี้ ฝันว่า มีผู้บ่าวเพิ่นว่า แต่บ่ฮู้ว่าเป็นไผเพิ่นว่าในความฝันนั่นเป็นผีแท้เพิ่นว่าค่ะ แล้วก็มีแม่ค่ำ แล้วก็มีผู้หญิงอีกผู้หนึ่งเพิ่นว่าค่ะ นั่งอยู่นำกัน3คน ผู้บ่าวนั่งทางกลางแม่ค่ำนั่งขอก แล้วผู้หญิงอีกผู้หนึ่งนั่งทางขอกเพิ่นว่า ลาผู้บ่าวที่ว่าเป็นผีผู้ชายนี่เว้าขึ้นว่า ให้แม่ค่ำนี่เป็นเมียน้อย ให้เมียน้อยนี่เป็นเมียใหญ่เพิ่นว่าค่ะ ให้ผู้น้อยกว่านี่เป็นเมียใหญ่ เพราะว่าผู้หญิงนี่สิมีอยู่2คน ผู้หนึ่งสิหนุ่มผู้หนึ่งสิเฒ่าเนาะค่ะ แม่ค่ำนี่สิเป็นผู้เฒ่าอายุหลายแล้ว แล้วก็มีผู้หนุ่มอีกผู้หนึ่งบ่ฮู้จักว่าเป็นไผเพิ่นว่า ผู้ผัวนี่ว่าให้แม่ค่ำนี่เป็นเมียน้อย ว่าซั่น ผู้อายุหลายนี่ให้เป็นเมียน้อย ผู้อายุน้อยนี่ให้เป็นเมียหลวงเพิ่นว่า ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าในความฝัน และผู้เป็นผัวนี่ก็ได้กอดเอาเมีย ทั้งสองคนเพิ่นว่ากอด โอบเข้าหากันเพิ่นว่าสามคนนี่กอดกันเพิ่นว่าค่ะในความฝัน แม่ค่ำเพิ่นก็เลยว่าเลขที่เพิ่นเสี่ยงนี่574นี่ เข้าแล้วเพิ่นว่าค่ะ เข้าแล้วเพิ่นว่า ให้เน้น74เพิ่นว่าค่ะ74นี่เน้นเลยเพิ่นว่าค่ะวงกลมให้เนาะค่ะเป็นแนวทางของแม่ค่ำค่ะในงวดวันที่16กันยายน2567นี่ค่ะ แม่ค่ำนี่ฝันทั้งเบิดอยู่3เทื่อค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเนาะค่ะว่าเทื่อแรกเนาะค่ะแม่ค่ำเพิ่นฝันว่าจังได เทื่อแรกเทื่อสองเทื่อสามเนาะค่ะฝันทั้งเบิด3เทื่อ3คลิปเนาะค่ะที่แม่ค่ำเพิ่นให้มา เทื่อแรกนี่แม่ค่ำเพิ่นฝันว่าเป็ดออกลูกเป็นคนเนาะค่ะ เพิ่นให้ตัวเลขมากก็คือ959กับ81เนาะค่ะเป็นตัวเลขที่แม่ค่ำให้ในคลิปแรกค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ แล้วก็มาความฝันที่สองเนาะค่ะความฝันที่สองคลิปที่สองนี่แม่ค่ำเพิ่น ฝันว่าผีทวดเนาะค่ะเอาเนื้อแห้งให้หาบกลับบ้านจนเซ่เนาะค่ะอันนี้เป็นความฝันที่สองหรือว่าคลิปที่สองของแม่ค่ำตัวเลขเพิ่นให้มากก็คือ974เนาะค่ะ แล้วก็อายุผีแม่นี่74ปีบวกอายุผีหน้าเนาะค่ะในความฝันนี่อายุ74ปีซ้ำกันตอนเพิ่นเสียชีวิตนี่74ปีเพิ่นว่าค่ะแล้วก็63นี่ย่าง64นี่เป็นอายุของแม่ค่ำเองเนาะค่ะแม่ค่ำอายุ63ปีย่าง64ค่ะอันนี้เป็นคลิปที่2แนวทางของแม่ค่ำค่ะแล้วก็คลิปที่3เนาะค่ะท่านผู้ชมตัวเลขนี่ สียังคงตัวเก่าก็คือ74เนาะค่ะเน้น74นี่3คลิปนี้เนาะค่ะก็อย่าลืมแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอาไว้เบิ่งค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางของ แม่ค่ำค่ะในงวดวันที่16กันยายน2567นี่ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่ค่ำสุขหูสุขคนค่ะค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ